ในช่วงบ่ายผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยกำลังป้องกันชายแดนทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย ไทยสปป.ลาว ตามลำแม่น้ำโขง ในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีติดตามภารกิจการป้องกันชายแดน สกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย การลักลอบนำเข้ายาเสพติด การหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต รับทราบข้อมูลความคืบหน้าในการปฏิบัติงาน และปัญหาข้อขัดข้องจากกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2107 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 พร้อมตรวจเยี่ยมที่พักอาศัย สภาพความเป็นอยู่ อาหารประกอบเลี้ยงสำหรับกำลังพล และพบปะให้โอวาท มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพล ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน ประกอบด้วยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2107 กองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 244 สถานีเรือบึงกาฬ ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2107 บ้านภูสวาท ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า สำหรับกองร้อยทหารพรานที่ 2107 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 เป็นหน่วยขึ้นตรงควบคุมทางยุทธการกับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี วางกำลังรับผิดชอบชายแดน อำเภอบุ่งคล้า และอำเภอบึงโขงหลง มีพื้นที่รับผิดชอบตามลำแม่น้ำโขง 60 กิโลเมตร หน่วยได้วางกำลังแบ่งพื้นที่รับผิดชอบเป็นหมู่บ้าน ดูแลป้องกันภัยคุกคาม ทั้งการลักลอบนำเข้ายาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การลักลอบนำเข้าสินค้าที่ไม่ผ่านกรรมวิธีทางศุลกากร การลักลอบนำเข้าไม้หวงห้าม รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักร จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปยังจุดตรวจการ พื้นที่ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า รับทราบข้อมูลสถานการณ์ยาเสพติด และการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ จากกองบังคับการควบคุมที่ 2 พร้อมชมการสาธิตระบบการเฝ้าตรวจชายแดนของหน่วย และพบปะมอบนโยบาย ให้กำลังใจกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มอบเสื้อกันหนาวให้กับกำลังพลป้องกันชายแดน ประกอบด้วยทหารกองบังคับการควบคุมที่ 2 ทหารกองร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ 2 และทหารหมวดสุนัขทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ผู้บัญชาการทหารบกยังเดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน 130 ผืน และเสื้อกันหนาวให้กับเด็กนักเรียนและประชาชนตามแนวชายแดนแม่น้ำโขง ที่บ้านห้วยเล็บมือ ตำบลหนองเดิ่น ซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นที่เริ่มปกคลุมพื้นที่ พร้อมพูดคุยพบปะขอความร่วมมือกับชาวบ้าน ให้ช่วยการสอดส่องดูแลบุตรหลาน ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และหากพบเห็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ให้แจ้งหน่วยทหารในพื้นที่ทันที กองทัพบกพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกสถานการณ์ สำหรับการเดินทางตรวจเยี่ยมครั้งนี้ เป็นการส่งมอบความห่วงใย รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับกองกำลังป้องกันชายแดน ซึ่งเป็นผู้เสียสละปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง ภายใต้อุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน